สวัสดีค่ะ ส่วนใบอนุญาตขับรถสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 5 กรมการขนส่งทางบกนะคะ วันนี้จะมาแนะนำว่าเอกสารที่จะต้องเตรียมทำใบอนุญาตขับรถสำหรับชาวต่างชาติมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน เอกสารที่จะต้องเตรียมมาทำสำหรับชาวต่างชาตินะคะ ก็จะมีพาสปอร์ตวีซ่าหนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ใบรับรองแพทย์นะคะ
Hello.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ I want to do Thai driving license.
Driving license
Yes.
พาสปอร์ตวีซ่า driver license local resident certificate medical certificate โอเค
Yes.
copy โอเค
Mm-hmm.
QA foreigner
Ah, foreigners.
foreigner โอเค
Okay.
Please wait สำหรับชาวต่างชาตินะคะที่เราจะตรวจเอกสารให้เขานะคะ เบื้องต้นก็คือ เขาจะต้องมีพาสปอร์ตวีซ่าหนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ แล้วก็ใบรับรองแพทย์นะคะสำหรับมาให้เจ้าหน้าที่เบื้องต้นตรวจสอบเอกสารก่อนนะคะสำหรับทำใบขับขี่ ในกรณีนี้ เขามีใบขับขี่ ท้องถิ่นเขามาเทียบนะคะ มีใบขับขี่ท้องถิ่นมาเทียบ อันนี้เขาสามารถอบรมออนไลน์1ชั่วโมงมาจากบ้านได้ เมื่อมาถึงเราตรวจสอบเอกสารครบแล้วนะคะ เราจะมีใบนัดให้เขาเราจะมีใบนัดเขียนให้เขาว่าคิวนัดของเขาถึงเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็มีเอกสารใบนัดนี้ให้เขา เราจะลงในสมุดของเรานะคะสำหรับเดือนกันยานี้ของเรานัดถึงวันที่ 18 กันยายนแล้วนะคะ โดยจะมีปฏิทินนะคะของเรา เพราะว่า เวลานัดหมายของต่างชาติไม่สามารถที่ walk in มาทำวันเดียววันนั้นได้เลย เนื่องจากว่าขั้นตอนของเขาเยอะ พาสปอร์ตวีซ่ารับรองถิ่นที่อยู่แต่ละท่านบางวันจะหมดอยู่แล้ว เราก็ต้องตรวจสอบเอกสารและจะแนะนำให้เขาว่าเขาจะต้องไป ต่อวีซ่ามาอีกนะ วีซ่าจะต้องอยู่ถึงกี่วันนะคะเมื่อนัดแล้วถึง 17 กันยายน แต่ถ้าวีซ่าของเขาอีก 15 วันจะหมด เรานัดไปตั้งวันที่ 17ของเขาจะหมดเราก็จะต้องบอกให้เขาว่าก่อนมาตามที่เรานัดหมายนี้ เขาจะต้องไปต่อวีซ่า นะคะ กลับมาอีกทีวีซ่าเขาจะต้องไม่หมดอายุ หรือไม่ต่ำกว่า 15 วันแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องแนะนำเบื้องต้นเราได้แค่ตรวจเอกสารเบื้องต้นให้เขาก่อน เสร็จแล้วก็จะออกใบนัดหมายให้เขานะคะ เมื่อมาติดต่อตามเวลาที่นัดแล้วนะคะ เราจะแนบใบทดสอบสมรรถภาพร่างกายให้เขาแต่ว่าเราขึ้นไปให้เขาออกคำขอของเขาก่อน เมื่อออกคำขอเสร็จแล้วว่าเขาออกใบขับขี่ประเภทอะไรชนิดอะไรนะคะ ทดสอบสมรรถภาพร่างกายเสร็จก็จะลงมารับคิวถ่ายรูปได้เลยนะคะสำหรับทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ ก็มาติดต่อตรงประชาสัมพันธ์ ยื่นเอกสารนะคะ เพื่อขอคิว ทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ นั่งรอ ดูทีวีถ้าทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ต่อไปเป็นการทดสอบสายตาในการแยกสีนะคะ บอกสัญญาณไฟจราจร เขียวเหลืองแดงนะคะ จะทดสอบสีละ3ครั้งนะคะ ต้องถูก2ใน3นะคะ เป็น9ครั้งนะ ทดสอบสายตาเริ่มต้นที่จุดสตาร์ทนะคะ กดปุ่มไว้ แล้วเห็นสัญญาณไฟสีอะไรให้กดตอบสีนั้นนะคะ เห็นสีแดงกดปุ่มสีแดงนะคะ ตรงนี้เป็นการทดสอบสายตาทางลึกนะคะ ก็จะกดให้เสามาตรงกัน ส่งคำตอบกดปุ่มสีเหลืองนะคะ ทดสอบ3ครั้งนะคะ เดินหน้าถอยหลังปุ่มสีแดง นี้เป็นการทดสอบปฏิกิริยา ทดสอบการตัดสินใจในการเหยียบเบรก เหยียบคันเร่งนะคะ ให้ไฟสีเขียวขึ้นค่ะ เห็นไฟสีแดงแล้วเหยียบเบรกนะคะ ต่อไปเป็นการทดสอบสายตาทางกว้างนะคะ ค้างไว้ตรงนี้ นิ้วชี้สองข้าง กดปุ่มสีขาวด้านข้างตามองตรงไปด้านหน้า เห็นปุ่มสีขาวขึ้นด้านไหนให้กดปุ่มด้านนั้นนะคะ จะทดสอบ3ครั้ง เมื่อทดสอบสมรรถภาพร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ลงมารับคิวถ่ายรูปนะคะ ก็จะกดคิวรับคิวถ่ายรูปเพื่อออกใบอนุญาตขับรถของเขาสำหรับครั้งแรกที่ได้นะคะ ใบอนุญาตขับรถเขาจะได้ใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราว2ปีนะคะ เมื่อเขาใช้ครบ1ปี ก็ต้องดูอีกว่าวีซ่าของเขานี่เป็นวีซ่าที่อยู่แบบ1ปี หรือว่าวีซ่าเป็นชนิดไหน ถ้าวีซ่า1ปีเขาสามารถ ใบอนุญาตขับรถชนิดครั้งแรกชั่วคราว2ปีใช้ครบ1ปี แล้วก็สามารถมาเปลี่ยนเป็นชนิด5ปีได้ แต่ครั้งแรกที่ได้ก็คือใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราว2ปีนะคะสำหรับ ของท่านนะคะ ใบอนุญาตของท่านรถยนต์ ชั่วคราว2ปีค่าธรรมเนียม205บาท สามารถสแกนจ่ายชำระเงินสดได้ เสร็จแล้วน้องก็จะถ่ายรูปรับใบขับขี่นะคะ